เสริมดวงเสริมราศีเพิ่มบารมีต้อง A อมูเลต คอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คลาริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ ที่เรามาเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่เราเคยมาแล้วนะ
อืม
ผมย้อนไปนิดหนึ่งตอนนั้นเขาเสียชีวิต3ศพ
อืม
แต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วทั้งหมด6ศพด้วยกันเป็นที่
เดี๋ยวก่อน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 พี่เจ
อะไรครับเกิดอะไรขึ้น
อ๊อฟได้กลิ่นไหม ผมได้กลิ่นเลือดอะ
ผู้หญิงผมยาวเลยค่ะ
ขาวเลือด
ผู้หญิงผมยาว
เนี่ยมองเขาไปตรงนี้เลย
มองเราอยู่
มองแบบ
คราวนี้เป็นเรื่องของทางทีมนี้แหละจะต้องเข้าไปหาต่อว่าผู้หญิงที่เราเห็นตลอดเนี่ย มันมาได้ไง แล้วมันจะเอาไปถึงไหน
จนหมด
จนหมด
คือในผังเนี้ยมันเป็นผังผี
หนูได้ยินเสียงกรี๊ด
ตรงไหนเอ่ยไป
หนูเจอแล้ว
ฮะ หนูเจอแล้วพี่พศ
เจอแล้ว
เจออะไร
มันเฝ้าอยู่นี่แหละ
อยู่ใต้เตียง
รอคนถัดไปเลยอ่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เนี่ยเรามากันที่ราชบุรี
ครับ
อีกแล้ว
อีกแล้วครับแล้วบรรยากาศในวันนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นแฟนรายการจริงๆจังๆเนี่ย
คุณเคยดี
คุณจะคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้ที่เรามาเคสนี้เนี่ย เป็นเคสที่เราเคยมาแล้วนะ
อืม
ผมย้อนไปนิดหนึ่งตอนนั้นเขาเสียชีวิต3ศพ
ครับ
แต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วทั้งหมด6ศพด้วยกัน
หมายถึงว่าห
เพิ่มอีก3 หลังจากที่รายการ
ลังจากที่เรามาแล้ว
ออกอากาศไป
อืม
ภายใน1เดือนเสียชีวิตไป1 แล้วหลังจากนั้นอีก2เดือนก็ไปอีก2ผมก็ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะก่อนจะฟังการขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
อืม ขอขอบคุณเอมูเลตครับ
เครื่องรางของขลังนะฮะนึกถึง A Amulet ได้เลยนะของเขาเนี่ยเขาบอกว่าของเขาสายขาวแน่นอนนะ
ใช่
แล้วเนี่ยเขามีเครื่องรางเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเขามีอะไรบ้างโปรโมชั่นอะไรต่างๆนานาที่มีอยู่ลองเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจ
หลวงปู่หมุนหลวงปู่หมุน
A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดครับ
ก็
เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดนะฮะมีกรดอะมิโนไลซีนทอรีนที่จำเป็นต่อร่างกาย B6 และ B12 นะฮะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ และตอนนี้สั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง Thailand Postmart ครับ
อ่า
หรือเข้าไปซื้อที่ไปรษณีย์ไทยได้เลย และหาซื้อตอนนี้แมคโครมีทุกสาขาแล้ว
เข้าห้างแล้ว
เข้าห้าง
ตอนนี้เขามี TikTok Challenge ใครอยากได้เงินรางวัล
อ่า
1,000 บาทแจกทุกวัน เข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่ Facebook Commando Energy Drink Thailand Commando ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำครับ
แคลิเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณครับ
Zoom X by Caritech นะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ทั้งภายนอกและภายใน
อืม
นะฮะและตอนนี้นี่เขามีอะไรรู้ไหมฮะแบรนด์น้องใหม่
อืม
เรียกว่า Carry ฮะซึ่ง Carry เนี่ยเป็นสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศให้ความหอมสดชื่นทำจากหัวน้ำหอมชั้นดี แล้วมีด้วยกันกี่กลิ่นครับ
สามกลิ่นด้วยกันพี่เจ
และหาซื้อได้ง่ายมากที่ไหนรู้ไหมมีโลตัสทุกสาขา
โลตัส ใช
ใช่
ครับ
่
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ Line ID @caritech หรือ www.caritech.net ครับผม
ครับ
โอเค พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะ ก่อนจะเชิญเจ้าของเคสมาเอาเชิญเลยดีกว่า ขอเชิญคุณบอลเลยครับ <laughs> สวัสดีครับคุณบอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมรู้สึกสับสนตัวเองครับ คุณบอลเชิญเลยอ่ะวันนี้คุณบอลบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วถึง6ศพด้วยกัน
ใช่ครับ
อืม
เกิดอะไรขึ้นกับอีก3ศพหลังจากรายการไปนานไหม
เดือนครึ่งหลังจาก
1 เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งก็น้องชายปู่เสีย
น้องชายคุณปู่เสียชีวิต
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ใช่เป็นคนในบ้าน
ใช่
ตามที่รายการเคยบอกไว้ว่าคนที่เสียชีวิตคนต่อไปจะไม่ใช่คนในครอบครัวที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ว่า แต่เป็นตระกูลเรา
แต่เป็นคนในตระกูลนะ น้องชายคุณปู่เสียไป
ใช่ครับ
หลังจากนั้นใครเสียอีกครับ
คนอาผู้ชายครับ
คุณอาผู้ชายเสียชีวิตตามไปก็คิดว่าอ่ะเรื่องจะจบแล้ว หลังจากนั้นใครเสียอีกครับ
หลังจากนั้น อีกเดือนครึ่ง
อีกเดือนครึ่ง
น้องสาว
น้องสาวผู้หญิงที่เป็นออทิสติก
ที่เหลือคนเดียวแล้วใช่ที่เหลือคนเดียวในบ้านที่เป็นลูก
เสียชีวิต ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเราเคยบอกไปว่า ยังอยู่ได้
ยังอยู่ได้ยังไม่เป็นไร
ไม่น่าจะเสีย ก็เลยทำให้คุณบอลรู้สึกว่า เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
เกิดอะไรขึ้นวะ
อันนี้ใช่ไหมเออ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอยู่ๆคราวนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาเพราะว่าวันนี้จริงๆผมมีคุณแอร์มาด้วย ซึ่งคุณแอร์เนี่ยเคยมารายการตอน EP 147 แล้วมีประเด็น
อ๋อ
ที่ไม่ได้ออกอากาศ เราก็เลยตัดเรื่องนี้ทิ้งเพราะว่าเอ้ยเหมือนมันจะไม่เกี่ยวข้อง
มันหลายประเด็น มันมีหลายประเด็นอยู่
แต่ประเด็นนั้นมันกลับถูกดึงกลับมาครับ
อืม
ว่าเฮ้ยมันอาจจะเกี่ยวข้องก็ได้
ครับ
อืม
อ่ะเชิญคุณแอร์หน่อยเชิญคุณแอร์หน่อยสวัสดีครับคุณแอร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแอร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประเด็นที่ไม่ได้ออกอากาศ
ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ตอนนั้นน่ะแอร์จำได้ว่าแอร์มองเป็นสองประเด็น คือเรื่องแรกเลยนะคะว่าที่ดินเนี่ยถูกสาป
ครับ หนึ่งที่ดินถูกสาป
ค่ะ
ซึ่งเราก็เฮ้ยพอเราค้นหาไปมันกลับหาตรงนั้นไม่เจอ
อืม
แต่เรายังไม่ทิ้งนะวันนี้เราดึงประเด็นนี้กลับขึ้นมามีอะไรครับ
ค่ะ สองคือบ้านอกแตก
บ้านอกแตก
อืม
ค่ะ
คืออะไรบ้านอกแตก
คือประเด็นน่ะแอร์มองโครงพื้นที่บ้านทั้งหมดอะค่ะ
อ่าฮะ
มันเห็นเป็นภาพ
มันมีการผ่ากลาง
คล้ายๆกับ ใช่มันเป็นการผ่าอย่างนี้แบะออกไป
มันแบะ
อ่า
เลยอะค่ะแล้วเป็นแบบแยกๆๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ในวันนั้นนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งแอร์ก็เลยมองว่ามันเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นบ้านอกแตก
อ่าฮะ
แต่มันจะมีผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะที่อยู่ในห้องห้องนึงอะค่ะพี่เจ
ซึ่งผมจำไม่ได้นะว่าออกอากาศหรือเปล่าแต่คุณบอลจำผู้หญิงคนนี้ได้ใช่ไหมฮะ
จำได้
โอเคอ่ะต่อคุณแอร์เล่าต่อ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่แอร์บอกว่าเขานั่งแล้วเขาก็หันมามองเราแบบตาของขวางแล้วเขาก็หัวเราะแบบ
อืม อ่า
น่ากลัวมากๆ
หัวเราะยังไงครับ จำได้ใช่ไหมฮะคุณบอลจำได้ตอนที่ผู้หญิงหัวเราะออกอากาศใช่ไหม
จำได้จำได้ ออกอากาศใช่
ผู้หญิงคนนี้นะจำไว้
ซึ่งเขาอะใส่ชุดสีจัดจ้านยังจำทรงผมรูปลักษณ์ลักษณะหน้าตาเขายังพอได้อยู่นะ
ครับ อืม ครับผม
แล้ว คือคนคนนั้นอะแอลรู้สึกว่าเขาน่ากลัวมาก
อ่า
แอร์ แอร์รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี้ยแอร์เห็นผู้หญิงอะ นั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วแม่งยิ้มแสยะไง
อือฮึ
แอร์ว่าเขาน่าจะเป็นดวงวิญญาณจากข้างนอกพี่เจ
อืม
แต่ถามว่าเกี่ยวพันกับเรื่องไหมอ่ะไม่น่าจะใช่แต่ถามว่าส่งผลกับบ้านหลังนี้ไหมอะไรเงี้ยส่งผล
อ่าฮะ ส่งผล แล้วประกอบกับวันนี้ครับทำไมผมต้องถึงต้องดึงประเด็น
ค่ะ
เรื่องเก่ากลับมา
อืม
เพราะทั้งคุณอ๊อฟอาจารย์เต้พิพจน์ พูดเหมือนกัน
อืม
เอาอาจารย์เต้ก่อนเรื่องแรกเมื่อ2วันที่แล้วอาจารย์เต้โทรมา ได้ไลน์คุยกับผมผมก็เลยเฮ้ยต้องโทรคุยแล้ว โทรคุยกันเรื่องบอกว่าพี่เจเคสต่อไปเนี่ย มันมีผู้หญิงไหม เราก็เอ๊ะมีไหมวะผู้หญิงจำไม่ได้แต่บอกว่าไม่น่าจะมีนะ
อืม
แล้วอาจารย์เต้ว่าไงต่อ
เอาประเด็นหลักก็คืออยากจะถามพี่เจก่อนว่า เคสวันเนี้ยมีเป็นผู้หญิงเป็นเมนหลักใช่ไหม
อ่า
ใกล้วัดใกล้อะไรใช่ไหมเป็นพื้นที่เก่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
เพราะจะได้เตรียมของเตรียมอะไรมา
ครับได้ถูกว่าจะต้องจัดการยังไง
แล้ว ได้ถูก ใช่แล้วพอตอนก่อนออกรถมาก็ยังคุยกับออฟว่า
อ่าฮะ ครับ
เนี่ยคือเราผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้พี่พศมาด้วย
อ่า
อืม
ก็ยังบอกว่าเอ้ยเนี่ยในฝันน่ะผมเห็นพี่พศเห็นออฟ แล้วก็ตัวผมเองเพิ่งมารู้ว่าอ้าวพี่พศมาด้วยก็กลายเป็นผู้ชายหมด
อย่างที่เรานั่งสมาธิแล้วฝัน
ใช่
อ่าฮะ
เป็นแบบนั้นก็เลยว่าเคสนี้ก็แสดงว่าถ้าเขาเข้ามา
อ่า
ในฌานในฝันเราได้แสดงว่า
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
อ่าฮะ
ไม่ธรรมดา
ส่วนคุณออฟครับ
เหมือนกันก็คือก่อนหน้าทุกเทปเนาะออฟจะพยายามเหมือนติดต่อไปก่อนเหมือนแบบว่าส่งจดหมายไปก่อนอะไรเงี้ยว่ามันคือใครอะไรยังไงเนี่ยเทปนี้ก็เหมือนกันพอเทปนี้สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ
อืม อืม
มันเป็นความหดหู่ก่อนอย่างแรก
อืม
คือเป็นความเศร้าแบบเศร้าแบบต่อเนื่องเลยนะคือเหมือนกับ ไม่สมหวังเลยสักอย่างหนึ่งอะทุกเรื่อง
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อมาก็คือเห็นเป็นผู้หญิง
อืม
หน้าคมมากหน้าไทยแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ดุ
อืมอืม
ดุแบบ ดุไร้สาระดุพูดอะไรก็ไม่ยอมอ่ะคือดุใส่เออใช่ดุอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ
เอะอะก็ดุ อ่า อืม
มันต้องไม่ธรรมดาคือผู้หญิงคนนี้ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ก็มีผู้หญิงนะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดสีจัดมากแบบที่พี่แอร์พูดเลย
อ่า อ่า
คือบางทีก็เห็นเขาอยู่ในชุดสีแดง
ครับ
อืม
บางทีก็เห็นเขาอยู่ในชุดสีบานเย็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็น
อ่า อ่า
ใช่เลยอืม
สีแบบนี้ตลอด
อ่าฮะ
อืม
เห็นแบบนั้นนะ
ใช่
พี่พศครับเป็นไงบ้าง
ผมมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้หนึ่งก็คือไม่ธรรมดา
อืม
ไม่ธรรมดาคือมีวิญญาณที่เป็นผู้หญิงที่หนึ่งก็คือผู้หญิงแน่นอน
อืม
ผู้หญิงคนนี้ซึ่งค่อนข้างจะดุ แล้วคือเป็นคนที่แบบว่าไง ก้าวร้าวด้วยทั้งดุทั้งก้าวร้าว
ครับ ครับ
และเขาต้องการที่จะต้องเรียกว่าลงโทษมากกว่า
เหมือน feel เหมือนเขาเคยได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้ว
ใช่
อ่าฮะ
อยู่ดีๆก็คือเหมือนไม่ได้
อืม
เป็นการแบบให้บอกให้รู้ว่ากูยังอยู่นะอะไร
ประมาณ
ครับ
อย่างเงี้ย
อะไรประมาณอย่างนั้น
ประมาณนั้น
อ่าฮะ
อือฮึ
นั่นคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นของ
ใช่ใช่
ทีมงานของเราที่รับรู้มาก่อนที่จะมาที่นี่
ใช่แล้วคือมันเหมือนกันไงแสดงว่าต้องแบบไม่ธรรมดา
ครับ โอเคเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยผมบอกเลยนะคุณแอร์ก่อนหน้าไม่ให้ก่อนหน้าเทปใน
ค่ะ
EP 147 การแนะนำของเราเนี่ยให้ทำอะไรบ้างตอนนั้น มีเรื่องของการบวช
แล้วก็ของแอนนี่ถ้าหลักๆก็เหมือนกับ ขอขมาอโหสิกรรม
อ่าฮะ
เรื่องเกี่ยวกับสายบุญทานศีลภาวนาซะเยอะ
อ่าฮะ
คือแอนรู้สึกว่าแรงกรรมอ่ะมันค่อนข้างที่จะบั่นทอนหรือลดอะไรได้ยาก
ครับ
ยกเว้นแต่การขอขมาและภาวนาก็ต้องมีทานศีลภาวนาเป็นสรณะอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นแอนก็แนะนำอะไรประมาณนี้อะค่ะ
อืม อืมฮึ ครับแล้วก็
อืม
มีการแนะนำในเรื่องของการปิดประตูเยอะๆที่มีประตูเต็มบ้านไปหมดมีหลายๆประตูหน้าตรงหน้าต่างที่เยอะเกินไปมีการทำหมดหรือยัง
อืม ค่ะ
ทำหมดแล้ว
ทำหมดแล้วประตูมิติที่คุณแอร์เห็นมีเรื่องของประตูมิติอีก
คือ
ซึ่งอันนี้ถูกทุบไปแล้วนะประตูนั้น
เหรอ
ห้องนั้นก็ทุบไปแล้วที่พี่แอร์บอกว่าเจอผู้หญิงถ้าพี่แอร์บอกว่าแบบห้องนั้นไม่ดีอะไรเงี้ย
ก็คือแบบ
ก็ทุบแล้วก็เอาของออกมันเป็นห้อง
ให้มันไม่มีห้องซะ
ใช่ไม่มีที่อยู่จะได้ไม่มีที่อยู่
ถูกรื้อไปหมดเลยเดี๋ยววันนี้เข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามีการรื้อออกหลายๆอย่างแล้วก็มีการทำปิดประตูปิดอะไรแต่ยังมีร่องรอยอยู่ไม่เป็นไรเรายังเห็นร่องรอยอยู่ว่ามันเกิดจากตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะ
เหรอคะ คือภาพที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยที่ว่ามันมีประตูมันชัดมาก
คืออะไร
พอเราเข้ามาเราเหมือนแบบเป็นประตูแบบเหมือนช่อนตรงๆเหมือนแบบประตูเปิดมาแล้วก็แบบเป็นประตูเหมือนประตูห้องน้ำอีกอันนึงอะอยู่ตรงๆอะพี่เจแล้วมันหายไปในตาเลยอะ
อ่าฮะ
คือไอ้ตาไม่ฝาดแน่นอนมันไม่รู้มัน
ประตูหาย
ประตูหายไปอะพี่เจคือเป็นภาพซ้อนมิติมากอะตอนเนี้ยไอ้ก็เลยงงกับบ้านหลังเนี้ยว่า
ครับ
เขาแบบไม่ธรรมดามากๆอะ คือเป็นประตูอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเนี่ยแค่เนี้ยพี่เจ
อืม
แอร์เห็นตรงเนี้ยแล้วก็เป็น ตรงนี้ ตรงนี้ก็โล่งตู้นี้ไม่มี 100%
ครั้งนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจำเป็นต้องเอาหลายๆศาสตร์เข้ามาร่วมกันทั้งในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของการเช็ค ให้มันชัวร์จากการแก้ไขในแต่ละเคสแต่ละเคสแต่ละเคส
อืม
นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราคุณแอร์ยังอยู่กับเราตลอดนะ
ค่ะ
ถ้าตรงไหนเนี่ยเสริมกันได้เสริมเลย
ค่ะ
คุณแอร์สามารถเดินอยู่ในเฟรมกล้องของเราได้แต่ถ้าจะพูดอะไรเรียกผมผมจะเอาไมค์ไปให้
ค่ะ ได้ ได้ค่ะเดี๋ยวแอร์ขออยู่หลังกล้อง
นะ โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนตอนนี้เนี่ย
อืม
เรามาอยู่หน้าศาล
อือฮึ
ศาลพระภูมิสีม่วงเป็น อย่างนี้นะฮะ แล้วระหว่างก่อนถ่ายทำ
ครับ
ก็มีการพูดถึง
ผู้ชาย
ศาลา
ถูกต้อง
ด้านนู้น
ใช่
เดี๋ยวเราจะแตะตรงไหนก่อนอันนี้แล้วแต่ทีมงานเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายด้านนู้น
ถ้าแตะตรงนู้นคือจบ
เอ้ยผมอยากจบเลยป่ะ
เพราะ หนูมีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นรู้ทุกอย่าง
เดี๋ยวนะ
แค่เขาไม่พูด
ถ้างั้นขออนุญาตครับขออนุญาตผมเดินเลยไป